สวัสดี สวัสดีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุล ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีอันสูงส่ง ผู้ที่มีดวงจิตเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล และผู้ที่ไม่ได้หลงเข้ามาฟังคลิปนี้โดยบังเอิญ ถ้าท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้ท่านรู้ไว้ว่า เคลื่อนจักรวาลกำลังเปิดรับท่านแล้ว แรงสั่นสะเทือนแห่งโชคชะตากำลังเคลื่อนตัวเข้าหาท่านอย่างเงียบงัน แต่ทรงพลังเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ขอเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะกับคนที่ไม่เชื่อ ไม่เหมาะกับคนที่ใจไม่มั่น และไม่เหมาะกับคนที่คิดว่า โชคชะตาไม่มีจริง แต่ถ้าท่านคือ คนลัคนาราศีตุล หรือคนที่ดวงกำลังตกต่ำ เหนื่อยล้า หมดหวัง คลิปนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนชะตาครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของท่าน บุญเก่าที่กำลังตื่นขึ้นของชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุล ท่านเป็นคนที่มีบุญเก่าหนาแน่นมาก เป็นบุญที่สะสมมาจากหลายภพหลายชาติ บุญจากการช่วยเหลือผู้อื่น บุญจากการให้โดยไม่หวังผล และบุญจากการอดทนต่อกรรมหนักที่ไม่ใช่ของตน แต่ที่ผ่านมา บุญเหล่านั้นยังไม่ถูกเปิดใช้ เพราะดวงดาวบางดวง ถูกบดบัง ถูกกด ถูกถ่วงจากพลังกรรมเก่า และคำพูดคนใกล้ตัว แต่ในช่วงนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยน ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลกำลังโยกย้าย อย่างรุนแรง อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบหลายสิบปี การโยกย้ายครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นการโยกย้ายที่ เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดเงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดคิด สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องระวังก่อนดวงพุ่งแรง ก่อนที่ดวงจะพุ่งแรง มักมีบททดสอบเสมอ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องระวังมากที่สุดคือคำพูดของคนใกล้ตัว ความลังเลของตัวเอง การตัดสินใจช้าเกินไป ช่วงนี้ถ้ามีใครมาขอยืมเงิน มาขอชื่อ มาขอให้ค้ำประกัน ขอให้ท่านหยุดคิดให้มาก เพราะดวงของท่านกำลังจะพุ่ง แต่ถ้าพลาดเพียงครั้งเดียว อาจต้องรอรอบใหม่อีกหลายปี อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังคือ การดูถูกตัวเอง เพราะชาวลัคนาราศีตุลเป็นราศีที่เทพคุ้ม แต่เจ้าชะตามักไม่รู้ตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังคุ้มครองท่าน ในช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับ เทวดาประจำดวง เจ้ากรรมนายเวรที่แปรเปลี่ยนเป็นผู้คุ้มครอง ครูบาอาจารย์ในอดีตชาติกำลังเข้ามาหนุนดวงท่านอย่างชัดเจน บางคนจะฝันแปลก บางคนจะได้ยินชื่อวัด ชื่อพระ บางคนจะรู้สึกอยากทำบุญแบบไม่รู้สาเหตุ ขอให้ทำตามหัวใจ เพราะนั่นคือสัญญาณเปิดบุญ ดวงโชคลาภ การเงิน และหวยรางวัลที่หนึ่ง ฟังตรงนี้ให้ดี และขอให้หยุดดูคลิปนี้ไม่ได้เด็ดขาด ดวงชาวลัคนาราศีตุลกำลังมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน โดยเฉพาะ โชคลาภจากตัวเลข เอกสาร ความบังเอิญ ความฝัน การหยิบผิด หยิบซ้ำ มีเกณฑ์ถูกหวย ใกล้รางวัลที่หนึ่ง หรือได้โชคที่เปลี่ยนชีวิต การถูกหวยของชาวลัคนาราศีตุลในรอบนี้ ไม่ใช่แบบธรรมดา แต่เป็นการถูกแบบวงการหมอดูต้องหยุดฟัง เพราะดวงนี้ถูกกล่าวถึงโดยหมอดูหลายสำนัก ทั้งแนวโหราศาสตร์ และแนวจิตพลังงาน ตรงกันอย่างน่าขนลุก คำทำนายพิศวงที่แม่นจนขนลุก ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนจากนี้ ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ยินข่าวที่ทำให้หัวใจเต้นแรง น้ำตาคลอ และรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราอดทนมามากจริงๆ ดวงการงานจะพุ่ง ดวงการเงินจะเปิด ดวงความรักจะชัด สุขภาพจะฟื้น โดยเฉพาะคนที่เคยตกงาน เคยเป็นหนี้ เคยถูกดูถูก เคยสิ้นหวัง จักรมารกำลังจะคืนความยุติธรรมให้ท่าน ปิดท้ายด้วยคำเสริมดวงสำคัญมาก ถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าท่านคือผู้ที่ถูกเลือก ขอให้ท่านกดติดตามช่องนี้ กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเปิดบุญ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคำทำนาย และกด Super Thanks เพื่อเปิดดวงการเงิน และขอให้ท่านพิมพ์คำว่า สาธุ ลงในคอมเมนต์ เพื่อยืนยันพลังจักรวาล ให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริง อย่างรวดเร็ว อย่างมหัศจรรย์ และอย่างเกินความคาดหมาย ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลพบแต่ความร่ำรวย ความสำเร็จ โชคลาภไม่ขาดสาย ดวงพุ่งไม่หยุด และถูกหวยแบบไม่คาดคิด สาธุ สาธุ สาธุ
ถึงชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ผู้ที่กำลังอ่านข้อความหรือรับฟังคำทำนายนี้อยู่ในขณะนี้ ขอให้ท่านรู้ไว้ก่อนว่า การที่ท่านได้มาเจอกับคำทำนายนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจังหวะเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้วโดยดวงดาวและพลังแห่งบุญเก่า หากท่านไม่ใช่ชาวลัคนาราศีตุล คำทำนายนี้จะไม่สะเทือนใจท่าน แต่ถ้าท่านเป็น ท่านจะรู้สึกได้เองว่ามีบางอย่างในถ้อยคำเหล่านี้ ตรงและจริงอย่างน่าประหลาด ใกล้ถึงสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แค่ดีขึ้นทีละน้อย แต่เป็นการพลิกฝันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากผู้ที่เคยเหนื่อย เคยท้อ เคยแบกภาระ เคยถูกกดดัน ถูกเอาเปรียบ หรือถูกมองข้าม กำลังจะกลายเป็นผู้ที่ได้โอกาส ได้ทรัพย์ ได้ชื่อเสียง ได้ความมั่นคงในชีวิตอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีตุลจำนวนมาก รู้สึกเหมือนดวงไม่เดิน เงินเข้ายาก เก็บไม่อยู่ ทำดี แต่ไม่ค่อยมีใครเห็นใจ ความสำเร็จมักมาช้ากว่าคนอื่น ทั้งที่ความสามารถไม่เป็นรองใคร นี่ไม่ใช่เพราะท่านดวงไม่ดี แต่เป็นเพราะดวงของท่านเป็นดวงบุญหนัก บุญหนักหมายถึง ดวงจะไม่ให้สิ่งดีง่ายๆ จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม และเมื่อถึงเวลาแล้ว สิ่งที่ได้จะมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ดวงดาวสำคัญหลายดวงที่เคยกดทับลัคนาราศีตุลจะเริ่มคลายตัว ดาวแห่งอุปสรรค ดาวแห่งความล่าช้า และดาวแห่งความผิดหวัง จะค่อยๆถอยออกจากตำแหน่งที่ส่งผลร้าย ขณะเดียวกัน ดาวแห่งโภคทรัพย์ ดาวแห่งโชคลาภ และดาวแห่งความสำเร็จจะโคจรเข้ามาแทนที่อย่างชัดเจน การโยกย้ายของดวงดาวครั้งนี้ เป็นการโยกย้ายที่หมอดูหลายสำนักพูดตรงกันว่า ไม่ธรรมดา และไม่ได้เกิดกับทุกราศี แต่เกิดกับชาวลัคนาราศีตุลอย่างเด่นชัดเป็นพิเศษ ดวงโภคทรัพย์ของชาวลัคนาราศีตุลกำลังเปิดในลักษณะที่เรียกว่า เปิดแบบฉับพลัน ไม่ได้ค่อยๆดี แต่ดีแบบมีเหตุการณ์บางอย่างมากระตุ้น บางคนจะได้เงินจากสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ บางคนจะได้เงินก้อนจากงานเก่า งานที่เคยทำไว้แล้วเงียบหาย บางคนจะได้ทรัพย์จากการเสี่ยงโชค จากตัวเลข จากความฝัน จากลางบอกเหตุ หรือจากการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที ซึ่งถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ การตัดสินใจแบบนั้นอาจผิดพลาด แต่ในช่วงนี้กลับกลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างน่าประหลาด มีเกณฑ์อย่างแรงสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องโชคลาภแบบไม่คาดคิด โดยเฉพาะโชคที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข การจับฉลาก การเสี่ยงดวง หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร สัญญา และตัวเลขทางการเงิน ดวงลักษณะนี้หมอดูหลายท่านเรียกว่า ดวงฟลุกจากบุญเก่า คือไม่ใช่ดวงที่ต้องดิ้นรนหนัก แต่เป็นดวงที่เมื่อถึงเวลาโชคจะวิ่งเข้ามาหาเอง
สิ่งที่น่าพิศวงมากคือ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้จะเริ่มมีความฝันแปลกๆ ฝันเห็นตัวเลข ฝันเห็นสถานที่ ฝันเห็นคนที่ไม่รู้จัก หรือฝันถึงญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว ความฝันเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไร้ความหมาย แต่เป็นการสื่อสารจากภพภูมิอื่น จากเจ้ากรรมนายเวรที่ได้รับอโหสิกรรม จากครูบาอาจารย์ในอดีตชาติ หรือจากเทวดาประจำตัวที่เริ่มเข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงจัง เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นมาก บางคนจะรู้สึกอยากไหว้พระ อยากทำบุญ อยากถวายสังฆทาน หรืออยากกลับไปยังวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคยไปมาแล้วในอดีต ทั้งที่ไม่มีใครบอก ไม่มีเหตุผลชัดเจน นั่นคือสัญญาณว่าบุญเก่ากำลังถูกเรียกคืน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดทางให้ดวงชะตาของท่านก้าวไปสู่จุดที่สูงกว่าเดิม เทวดาประจำดวงของชาวลัคนาราศีตุลเป็นเทวดาที่ให้คุณด้านความยุติธรรม ความสมดุล และการตอบแทนอย่างสาสม เมื่อใดที่ชาวลัคนาราศีตุลอดทนมามากพอ เทวดาจะเริ่มทำงาน และการทำงานของเทวดาไม่ได้มาในรูปแบบเล็กน้อย แต่มาในรูปแบบที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนจริง หลายคนจะรู้สึกเหมือนมีคนมาช่วยแบบถูกที่ถูกเวลา เจอคนดีโดยบังเอิญ ได้โอกาสในจังหวะที่คิดว่าทุกอย่างหมดแล้ว ด้านการงาน ชาวลัคนาราศีตุลกำลังจะได้เห็นความชัดเจน บางคนที่ลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นทำให้ตัดสินใจได้เด็ดขาด และการตัดสินใจครั้งนั้นจะนำไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดวงการงานช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงต้นปีถัดไป มีเกณฑ์ขยับตำแหน่ง เปลี่ยนงาน หรือเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่สร้างรายได้มากกว่าเดิม โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา การค้าขาย การออนไลน์ การพูด การให้คำปรึกษา หรือสิ่งที่ใช้ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือ ด้านการเงิน จากที่เคยตึง เคยฝืด เคยหมุนไม่ทัน จะเริ่มคล่องตัวอย่างเห็นได้ชัด เงินจะเริ่มเข้ามาหลายทางพร้อมกัน บางคนจะมีรายได้เสริม บางคนจะมีคนเข้ามาชวนทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้อาจไม่น่าไว้วางใจ แต่ช่วงนี้ให้พิจารณาดีๆ เพราะมีโอกาสเป็นช่องทางที่สร้างทรัพย์ระยะยาว ด้านความรัก ชาวลัคนาราศีตุลที่โสด มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบจริงจัง ไม่หวือหวาแต่มั่นคง เป็นคนที่ช่วยส่งเสริมดวงกัน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะชัดขึ้น อะไรที่คาราคาซังจะได้ข้อสรุป บางคู่ผ่านบททดสอบหนักมาก แต่หลังจากนี้ความสัมพันธ์จะนิ่งและมั่นคงกว่าเดิม ด้านสุขภาพ โดยรวมจะดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่เคยเครียด นอนไม่หลับ หรือเจ็บป่วยจากความกดดันทางใจ เมื่อดวงเริ่มเปิด ใจจะเบา สุขภาพกายก็จะฟื้นตามไปด้วย ทั้งหมดนี้คือคำทำนายที่ผมถ่ายทอดถึงชาวลัคนาราศีตุลในช่วงใกล้สิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคำทำนายที่ไม่ได้เกิดจากความคิดลอยๆ แต่เป็นการอ่านพลังดวงดาว อ่านจังหวะชะตา และอ่านกระแสบุญเก่าที่กำลังกลับมา ถ้าท่านเป็นชาวลัคนาราศีตุล แล้วท่านอ่านมาถึงตรงนี้ ขอให้ท่านรู้ไว้ว่า ชีวิตของท่านกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดวงพุ่งไม่หยุด และสิ่งที่เคยเป็นเพียงความหวังกำลังจะกลายเป็นความจริงในไม่ช้า
ชาวลัคนาราศีตุลผู้มีเสน่ห์แห่งดาวศุกร์ผู้มีบุญเก่าห่อหุ้มอยู่รอบตัว และผู้ที่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิต หากคุณได้อ่านถ้อยคำในวันนี้ ให้รู้ไว้เลยว่า นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นแรงดึงดูดจากเทวดาผู้คุ้มครอง ที่กำลังผลักดันคุณให้เปิดรับความเฮง ความปัง และความสำเร็จที่กำลังเดินเข้ามาแบบเต็มกำลัง บทความนี้จะเป็นเหมือนคัมภีร์แห่งโชคลาภบอกเคล็ดลับรับพลังบุญเก่า เปิดประตูให้เงินไหลมาเทมา และชี้เส้นทางให้คุณรับพลังแห่งดวงดาวได้อย่างสูงสุด ชาวราศีตุลมีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนราศีอื่น คือเมื่อดวงเปิด มันจะเปิดแรง พุ่งเร็ว และพุ่งสูงราวกับถูกเทวดายกชะตาให้ขึ้นสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งอย่างกระทันหัน หลายครั้งสิ่งดีๆ จะมาทิ้งตัวลงตรงหน้าคุณแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนได้โชคลาภก้อนใหญ่ บางคนค้าขายปังยอดทะลุ บางคนมีงานใหญ่ งานปังเข้ามาแบบงงๆ ทำให้คนรอบตัวประหลาดใจว่าทำไมชีวิตชาวตุลพลิกไปขนาดนี้ และเพราะดวงตุลเป็นราศีที่มีความละเอียดอ่อนทางจิตสูง พลังของความคิด จินตนาการ และความเชื่อจะส่งผลต่อชีวิตอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่คุณคิดคือพลัง สิ่งที่คุณเชื่อคืออนาคต และสิ่งที่คุณหวังคือแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทำให้เคล็ดลับเสริมดวงที่เน้นจิตใจ พลังงาน ความตั้งใจ ยิ่งมีผลมากับชาวตุล วันนี้ผมจะเจาะลึกครบทุกด้าน ตั้งแต่พลังดวงดาวประจำตัว ตัวเลขนำโชค เคล็ดลับเสริมดวงจากบุญเก่า จนถึงวิธีนั่งสมาธิเรียกพลังจักรวาลก่อนนอน เพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นทุกวัน เงินทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ดาวประจำตัวของราศีตุลคือดาวศุกร์ ดาวแห่งความงาม ความสำเร็จ การค้าขาย การเงิน และเสน่ห์ ดังนั้นคนเกิดราศีนี้เป็นคนมีพลังดึงดูดแต่กำเนิด เมื่อจิตใจเป็นบวก สิ่งดีๆจะเข้าหาอย่างง่ายดาย เมื่อจิตใจเป็นลบ ความมัวหมองจะบดบังความโชคดีทันที และในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวศุกร์เคลื่อนไปสู่มุมที่เรียกว่า ทับโชคเรืองรอง ซึ่งเป็นมุมที่ดวงดาวเปิดทางให้โชคลาภและการเงินอย่างมาก ใครที่ค้าขายจะขายดี ใครที่ทำธุรกิจจะมีโอกาสขยายกำไร ใครที่ทำงานประจำจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ เงินเดือนปรับ หรือมีรายได้เสริมที่ไม่น่าเชื่อว่าจะกลายเป็นรายได้หลัก แต่พลังดวงดาวจะมีผลมากขึ้นเป็นสองเท่า ถ้าคุณรู้จักเสริมดวงให้เข้าจังหวะดาวทำให้พลังของเทวดา บุญเก่า และแรงดึงดูดของจักรวาลทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ วิธีแรกคือทำบุญกับคนยากไร้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้า คนพิการ คนที่ไม่มีโอกาส หรือผู้ป่วยติดเตียง เพราะในตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ดาวศุกร์มีความเกี่ยวพันกับความเมตตา การให้และการดูแลคนที่อ่อนแอกว่า การทำบุญสายน้ำใจนี้จะเปิดภพทรัพย์ให้ชาวตุลโดยตรง ยิ่งช่วยแบบไม่หวังผล ยิ่งเสริมให้เงินหมุนคล่องอย่างน่าแปลกใจ บางคนหลังช่วยคนตกทุกข์ไม่กี่วัน มีงานใหญ่เข้ามา มีลูกค้าใหม่ มีรายได้เพิ่ม หรือมีโชคแบบกระทันหัน อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือ การตั้งจิตก่อนนอน เพราะชาวตุลมีพลังจิตละเอียดอ่อน สิ่งที่คิดก่อนหลับจะฝังตัวลงในคลื่นจิต และกลายเป็นแรงดึงดูดในวันถัดไป หากคุณฝึกเพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาที จะเกิดผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ ก่อนนอนทุกคืน ให้นั่งสงบ หลับตา หายใจลึกๆ แล้วนึกถึงสิ่งที่อยากได้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเงิน ความสำเร็จ ความรัก ความสุข หรือเป้าหมายในใจ ให้สร้างภาพให้ชัดเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เห็นตัวเองมีเงิน เห็นตัวเองยิ้มดีใจ เห็นตัวเองประสบความสำเร็จ แล้วให้พูดในใจเบาๆว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ วิธีนี้เรียกว่าการตั้งเจตนาพลังจักรวาล ซึ่งคนราศีตุลทำแล้วเห็นผลเร็ว เพราะพลังสุขเป็นพลังแห่งความเชื่อ และการสร้างภาพความสำเร็จ และเมื่อทำเช่นนี้ซ้ำๆ สิ่งที่คุณหวังจะค่อยๆเดินเข้ามาอย่างเป็นรูปธรรม เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สอดคล้องกับราศีตุล โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังด้านความรักเมตตา การเงินและความสำเร็จ เช่น พระแม่ลักษมี พระตรีมูรติ พระพิฆเนศ หรือเทวดาประจำตัวตามความเชื่อของคุณ เพราะดวงตุลจะได้รับพลังจากสายเมตตาได้ดีที่สุด การกราบ การไหว้ หรือการจุดธูปบูชาด้วยใจบริสุทธิ์ จะช่วยเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่ติดขัด ในด้านตัวเลขนำโชคสำหรับราศีตุล ตัวเลขที่สอดคล้องกับดาวศุกร์ได้แก่เลข หก กับเลข เก้า เป็นเลขที่ช่วยเปิดพลังความสำเร็จ เปิดเมตตาและเสริมโชคลาภได้ดี เลข หก คือเลขแห่งเงินทอง ความสุข ความรัก ความหรูหรา เสน่ห์ และความเจริญรุ่งเรือง เลข เก้า คือเลขแห่งก้าวหน้า ปาฏิหาริย์ เจตนาบริสุทธิ์ และเทพคุ้มครอง คุณสามารถนำเลขนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิต เช่น เบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายในธุรกิจ หมายเลขโต๊ะ หมายเลขวันถือฤกษ์หรือนำไปใช้เป็นแนวทางเวลาเสี่ยงโชคโดยคิดในแบบความเชื่อ ไม่ใช่เพื่อหวังผลแบบแน่นอน เพราะพลังโชคลาภนั้นเกี่ยวกับจิตที่สงบ และบุญเก่าผลักดันเป็นสำคัญ ชาวตุลในปีนี้จะมีโอกาสค้าขายปังอย่างมาก โดยเฉพาะคนที่ค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจความงาม เสื้อผ้า ของกิน หรือของมงคล พลังของดาวศุกร์ทำให้เสน่ห์ของคุณแผ่กระจายออกไปแบบไม่มีใครต้านทานได้ ลูกค้าจะเข้ามาง่ายขึ้น ปิดการขายง่ายขึ้น และมีลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำมากขึ้น เคล็ดลับเพื่อให้ค้าขายเฮงคือทำจิตใจให้ยิ้มก่อนเริ่มขายทุกวัน อย่าขายตอนอารมณ์เสียหรืออารมณ์โกรธ เพราะจิตลบบดบังเสน่ห์ของชาวตุลอย่างมาก แต่ถ้าคุณยิ้มเสน่ห์จะทำงานทันทีทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากซื้อ อยากสนับสนุนคุณ นอกจากนี้การจัดโต๊ะทำงานให้สะอาด มีของหอม เช่น เทียนหอม กลิ่นดอกไม้ หรือกลิ่นที่ให้ความผ่อนคลาย จะช่วยกระตุ้นพลังโชคลาภได้ดี เพราะดาวศุกร์ชอบความสวยงามและความกลมกลืน การจัดพื้นที่ทำงานให้สบายตา จะเพิ่มพลังบวกให้คุณในทุกวัน อีกเคล็ดลับที่ขลังและได้ผลกับชาวตุลคือ การอธิษฐานบุญเก่า ก่อนนอนให้พูดเบาๆในใจว่า ด้วยบุญดีที่ข้าสร้างมาตลอดหลายภพชาติ ขอให้ข้าพบแต่สิ่งดีๆ ขอให้ข้าดึงดูดเงินทอง โชคลาภและโอกาสใหม่ๆ เข้าหาคำอธิษฐานนี้จะทำให้พลังบุญเก่าของคุณทำงาน และเปิดทางให้สิ่งดีๆ ไหลมาอย่างไม่ติดขัด เทวดาประจำตัวของคุณจะรับรู้เจตนาและช่วยผลักดันในเรื่องที่คุณต้องการ บางคนจะพบปาฏิหาริย์แบบไม่ทันตั้งตัว บางคนจะได้รับโอกาสที่ไม่คิดว่าจะได้รับ บางคนจะมีโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาบ่อยขึ้น บางคนจะค้าขายดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ในปีนี้ ชาวตุลจะได้รับพลังบุญเก่าอย่างเต็มที่ เหมือนมีไฟที่ส่องสว่างอยู่ด้านหลัง ช่วยให้ทุกอย่างที่ทำมีคนสนับสนุน มีคนเปิดทาง มีคนช่วยดัน หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเริ่มง่ายขึ้น ไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมา และสิ่งสำคัญที่สุดคือ จิตต้องเป็นบวก เพราะดวงตุลเป็นราศีที่จิตกำหนดชีวิต ถ้าคุณคิดดี สิ่งดีจะเข้าหาคุณอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณคิดลบ ชีวิตจะเหมือนถูกปิดสวิตช์ทันที สุดท้ายนี้ เคล็ดลับที่มีพลังที่สุดของทั้งหมดคือ การทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งทำซ้ำ พลังยิ่งแรง ยิ่งตั้งใจ พลังยิ่งหนุน จงให้ จงเชื่อ จงตั้งจิต จงเห็นภาพความสำเร็จในใจ และจงทำความดีต่อไปอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะพบว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการ จะค่อยๆเดินเข้ามาอย่างเงียบงัน เหมือนจักรวาลกำลังขยับทุกอย่างมาเพื่อคุณเพียงผู้เดียว
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้เสียงนี้เป็นดั่งแสงแห่งพลังงานจักรวาล ที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่ชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลทุกคน ผู้ที่เปี่ยมด้วยบารมี ความงดงาม ความสมดุล และพลังบุญเก่าที่สั่งสมมาตลอดหลายภพชาติ ขอให้คำอวยพรนี้ส่งตรงถึงหัวใจของท่าน ขอให้เป็นแรงดึงดูดความโชคดี ความร่ำรวย และปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างไม่อาจต้านทานได้ หากท่านกำลังฟังอยู่ในเวลานี้ ขอให้หยุดทุกอย่างไว้ชั่วครู่ เปิดใจให้กว้าง และอนุญาตให้คำอวยพรนี้ซึมเข้าสู่ดวงชะตาของท่านอย่างลึกซึ้ง เพราะดวงของชาวราศีตุลกำลังเปิดอย่างที่สุดแบบไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบหลายสิบปี และพลังงานแห่งความมั่งคั่งกำลังวิ่งเข้าหาท่านอย่างรุนแรง และขอกราบขอบพระคุณผู้มีเมตตา ผู้มีบุญ ผู้ใจบุญทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงผู้ที่สนับสนุนด้วย Super Thanks ขอบารมีบุญที่ท่านให้ส่งผลย้อนกลับไปหาท่านหลายเท่าทวีคูณ ให้ร่ำรวยเงินทองและโชคลาภแบบไม่ขาดสาย ขอให้ทุกถ้อยคำต่อไปนี้ เป็นวาจาสิทธิ์ เปิดทางให้โชคลาภใหญ่ โดยเฉพาะลาภลอยแบบไม่คาดคิด การถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง และความมั่งคั่งที่มาจากทั้งบุญเก่า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านอยู่ ดวงชะตาของชาวราศีตุลณช่วงนี้และต่อจากนี้ไป พลังงานของดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณกำลังทอประกายอย่างแรงกล้าทำให้เสน่ห์ เมตตามหานิยม การเงิน และความโชคดีไหลหลั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เมื่อดาวศุกร์โยกเข้าพบบารมี ตำแหน่งดวงชะตาของท่านเริ่มเกิดการสั่นสะเทือนทางบวก สิ่งที่เคยติดขัด เริ่มขยับ สิ่งที่เคยช้า เริ่มเร็ว สิ่งที่เคยไม่มีหวัง เริ่มมีหนทาง และสิ่งที่เคยคาดไม่ถึง เริ่มปรากฏขึ้นตรงหน้าแบบสุดเหลือเชื่อ นี่คือจังหวะเวลาที่ฟ้าเปิด บุญเก่าเปิด ดวงเปิด และเงินก้อนใหญ่เปิดทางเข้ามาอย่างสง่างาม พลังงานแห่งความโชคดีที่ซ่อนตัวมานานกำลังปะทุขึ้น เหมือนประตูสมบัติที่ถูกงัดออกด้วยแรงบุญของท่านเอง และผู้ที่ฟังคลิปนี้อยู่ ยิ่งได้รับพลังแรงขึ้นกว่าเดิมอีกเท่าตัว เพราะการรับฟังคือการรับพลัง การกดแชร์คือการส่งบุญ การกดติดตามคือการเปิดทาง ดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอให้คำอวยพรนี้เป็นเสมือนกุญแจทองคำไขประตูให้ท่านได้พบกับการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกชีวิต ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับคำอวยพรนี้อย่างเต็มที่ ขออวยพรแรก ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลร่ำรวย มั่งคั่ง เงินไม่ขาดมือ ขอให้กระเป๋าตุง ตังเข้ามาแบบไม่หยุด ไม่รั้ง และไม่ไหลออกง่ายๆ ขอให้กำไรจากการค้า การลงทุน ธุรกิจ งานเสริม และงานหลักไหลเข้าหาเหมือนแม่น้ำสายใหญ่ไม่เคยแห้ง ขออวยพรที่สอง ขอให้มีโชคลาภใหญ่แบบไม่คาดคิด ขอให้ดวงการเสี่ยงโชคเปิดแบบแรงที่สุดในรอบหลายปี ขอให้ท่านได้พบกับลาภลอยแบบช็อกใจ ปาฏิหาริย์แบบเหนือเหตุผล แม้แต่ตัวท่านเองยังต้องตะลึงว่าทำไมชีวิตดีขนาดนี้ ขออวยพรที่ สาม ขอให้ผู้ฟังท่านนี้มีโอกาสถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบไม่ทันตั้งตัว ขอให้ตัวเลขวิ่งเข้าหา ขอให้ตาดีมือดีหยิบเลขถูก ขอให้แรงบุญหนุนนำให้ท่านได้โชคแบบเปลี่ยนชีวิต ขอให้เทวดาเปิดทางให้เงินล้านไหลเข้ามาอย่างสง่างาม ขออวยพรที่ สี่ ดวงชะตาเปิด ปัญหาหนักกลายเป็นเบา อุปสรรคใหญ่กลายเป็นทางผ่าน สิ่งไม่ดีถูกผลักออกไป สิ่งดีๆวิ่งเข้าหา คนดีช่วยเหลือ คนศรัทธาเพิ่มขึ้น มิตรดีเข้ามา ผู้ใหญ่เอ็นดู เจ้านายสนับสนุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังเต็มที่ ขออวยพรที่ ห้า ความรักเบ่งบาน คนรักดีขึ้น คนโสดพบความสัมพันธ์ที่มั่นคง คนรักเข้าใจมากขึ้นถ้ามีคู่ คนโสดพบความสัมพันธ์ที่มั่นคง ดวงความรักนุ่มนวล อบอุ่น ช่วยเกื้อหนุนกันไปในทุกทาง ขออวยพรที่ หก สุขภาพแข็งแรง ปัญหาที่เคยกังวลให้หายไป ให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น จิตใจสงบขึ้น ขอให้โรคภัยเบาบางลงตามบุญที่ท่านทำมา หากท่านฟังมาถึงตรงนี้ จงรู้ไว้ว่า ท่านคือคนที่จักรวาลตั้งใจให้มาฟังจริง ๆ พลังบุญกำลังไหลเข้าสู่ดวงของท่านอยู่ในขณะนี้ และหากท่านต้องการให้พลังนี้แรงขึ้นอีก สิบ เท่า เพียงแค่กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน นั่นคือการประกาศต่อจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับความมั่งคั่ง และหากท่านเมตตากด Super Thanks ขอให้บุญก้อนใหญ่ย้อนกลับไปหาท่านแบบ ร้อย เท่า เหมือนน้ำตกแห่งโชคลาภเทลงมาอย่างไม่หยุดหนี ขอให้บุญกุศลทั้งหมดที่ท่านเคยทำ ไม่ว่าจะให้ทาน สวดมนต์ ปล่อยปลา ทำบุญกับคนตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้กระทั่งการให้อภัยคนอื่นในอดีต ขอให้บุญทั้งหมดรวมตัวกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ส่งผลให้ดวงชะตาของท่าน พุ่งแรงจนวงการหมอดูต้องตกตะลึง ดวงของท่านกำลังเข้าสู่ช่วงขึ้นสุด ไม่มีหยุด ไม่มีลง ดวงความร่ำรวยพุ่งขึ้นแบบกราฟกระชากฝา เงินที่คิดว่าไม่ได้ จะได้ งานที่คิดว่าไม่สำเร็จ จะสำเร็จ โชคลาภที่คิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว จะกลายมาอยู่ในมือของท่านแบบไม่น่าเชื่อ นี่คือจังหวะทองของชีวิต เป็นช่วงที่ทุกอย่างเปิด ทุกอย่างเป็นใจ และทุกอย่างหนุนให้ท่านรวยขึ้น รวยขึ้น และรวยขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่าน ผู้มีบุญ ผู้มีเมตตา ได้รับพรเต็มกำลังแห่งพลังจักรวาลในวันนี้ ขอให้ดวงเปิด ขอให้ทรัพย์เปิด ขอให้โชคเปิด ขอให้ลาภก้อนใหญ่เปิด ขอให้เลขนำโชควิ่งเข้าหา ขอให้เรื่องดีๆทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียง และท้ายที่สุดนี้ หากท่านต้องการให้พรนี้ศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น ให้เขียนในใจหรือพิมพ์ลงใต้คลิปว่า สาธุ ให้พรนี้เกิดขึ้นกับฉันในเร็ววัน และจงเชื่อเถิดว่าคำอวยพรคือเมล็ดพันธุ์ ความตั้งใจคือดิน ศรัทธาคือแสงแดด และบุญของท่านคือฝน เมื่อทั้งหมดรวมกัน ผลลัพธ์เดียวที่เกิดได้คือ ความรุ่งเรือง ร่ำรวย และโชคลาภที่อยู่เหนือความคาดหมาย ขอให้สมหวังทุกประการ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ร่ำรวยจนชีวิตเปลี่ยน ขอให้ดวงพุ่งแรงไม่มีตก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ทุกอย่างสำเร็จง่ายดาย สาธุ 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 ขอให้เป็นจริงทุกคำที่เอ่ยออกไปในวันนี้ สาธุ